กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของกระสือที่ลพบุรีกันเพื่อน ถือว่ากำลังดังกำลังเป็นกระแสกันเพื่อนตอนนี้มีการตั้งค่าหัวกระสือไปที่ ห้าแสน บาท ใครจับกระสือได้มีเงิน ห้าแสน บาทในกระเป๋าอะไรจะขนาดนั้นกันเพื่อน เรื่องราวของกระสือที่ลพบุรีถือว่าเป็นกระแสอย่างมากมาย ถือว่าโด่งดังแบบสุดๆกันเพื่อน กระสือฟีเวอร์ถึงขนาดมาออกรายการโหนกระแสมาถกเถียงกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหรือเท็จอันนี้ก็ไม่แน่ใจ สุดท้ายท้ายสุดเรื่องราวนี้แม้ว่าจะมีการเฉลยนะว่ากระสือที่เจอนั่นก็คือหน้ากากผี แต่ตรงนี้เองคนที่เจอกระสือตัวเป็นๆเจอแบบจะๆเขาบอกว่าไม่ใช่กันเพื่อน หน้ากากผีบ้าบออะไรจะลอยได้สูงขนาดนั้นลอยไปลอยมาลอยหายวับไปกับตา นี่คือเสียงยืนยันจากคนที่เคยพบเห็น เขาบอกว่ายังไงก็เป็นกระสือร้อยเปอร์เซ็นต์สุดท้ายท้ายสุดเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็เอาไว้ก่อนกันเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องราวของกระสือที่ลพบุรีว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเอาแบบเข้าใจง่ายๆ มาฟังเรื่องราวของกระสือลพบุรีกันเลยครับผม ทีนี้เรื่องราวของกระสือที่กำลังโด่งดังอยู่นี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้จริงๆเกิดจากลุงคนหนึ่งแกชื่อว่าลุงวิเชียรดวงเทศอายุเจ็ดสิบปีกันเพื่อนลุงวิเชียรเองนะเป็นชาวบ้านไผ่หน้ากระดานตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี นี่คือหมู่บ้านที่แกอาศัยอยู่ แกมีอาชีพในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำฟาร์มทำเกษตรกรกันเพื่อน เลี้ยงยันหมูเลี้ยงยันม้าแต่บางวันม้าแกหมดแกจะขายกัญชาแทนแน่ไม่ใช่หยอกหยอกหาคุกให้ลุงวิเชียรซะแล้วกันเพื่อน ลุงวิเชียรเองนะแกเป็นเกษตรกรที่ชอบเลี้ยงสัตว์กันเพื่อน แกเองอยู่เพียงลำพังกันเพื่อนในฟาร์มเล็กๆของแกเหตุการณ์ที่ทำให้แกเจอกระสือนะเกิดขึ้นช่วงเดือนกันยายนนู่นเลยกันเพื่อน ตรงนั้นเองแกเจอดอกแรกยังไม่ชัดเจนแกเจอแสงวับวับแวบแวบอยู่แถวฟาร์มของแกแกก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นกระสือ แกยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกันเพื่อน แต่ที่แกแน่ใจว่าเป็นกระสือแน่ๆเป็นกระสือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นในวันที่สิบสามตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันเพื่อน ตอนนั้นเองแกนอนอยู่ในฟาร์มเพียงลำพังกันเพื่อน ตรงนี้เองแม้ว่าจะลำพังแต่แกก็ไม่เดียวดายเนื่องจากว่าแกมีลำโพงเออไม่ใช่นะคนละเรื่องนะนะตรงนี้เองแกก็นอนเหงาเหงาเงียบๆอยู่ในฟาร์มกันเพื่อน ช่วงเวลาประมาณตีสองแกได้ยินเสียงหมูร้องแกได้ยินเสียงหมาเห่ากันเพื่อน หมาเห่าดังระงมตรงนี้เองแกนึกว่างูเหลือมมากินไก่แกนึกว่ามีตัวอะไรเข้ามาในฟาร์มของแกแกก็เลยลุกขึ้นมาดูกันเพื่อน เอาไฟฉายส่องดูรอบๆฟาร์ม ปรากฏว่าแกเจอแสงไฟดวงใหญ่อยู่บริเวณเล้าไก่แกก็เลยปรีเข้าไปดูกันเพื่อน ในขณะที่แกปรีเข้าไปดูแสงไฟอันนั้นยังอยู่ที่บริเวณเล้าไก่ไม่ได้ไปไหนกันเพื่อนพอแกเดินเข้าไปใกล้ๆระยะประชันชิดกันเพื่อนทุกก้าวย่างของแกย่างก้าวเข้าไปในความมืดตรงนั้นเองแกได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่แกไม่คาดคิดนั่นก็คือกระสือกันเพื่อนตาต่อตาจ้องกันตาเป็นมันกันเพื่อนถ้าเป็นปลากัดคงท้องไปแล้วแกบอกประมาณนั้นกันเพื่อนแกเองไม่กลัวผีแกเองไม่กลัวกระสือกันเพื่อนต่างคนต่างจ้องตากันลุงวิเชียรก็จ้องตากระสือกระสือเองก็จ้องตาลุงวิเชียรหลังจากนั้นเขาสองคนก็ดูดปากกันเนี่ยไม่ใช่นะครับหลังจากนั้นนะครับตัวกระสือเองมันก็งัดไม้เด็ดกันเพื่อนมันรู้ว่าลุงวิเชียรไม่กลัวมันมันก็เลยแยกเขี้ยวใส่กันเพื่อนตรงนี้เองเหมือนกับหมาขู่ตรงนี้เองเหมือนกับเสือคำรามกันเพื่อนมีการเปล่งเสียงแห่แห่แห่สามแห่ใส่ลุงวิเชียรกันเพื่อนลุงวิเชียรหาได้กลัวไม่กันเพื่อนตรงนี้เองแกอยากเจอมานานแล้วกระสือตัวเป็นๆสุดท้ายท้ายสุดจังหวะที่กระสือเผลอแกก็เลยจับเอาด้ามเสียมมาไล่ตีกันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนลุงวิเชียรไล่ตีกระสือยังกับแม่ไล่ตีลูกกันเพื่อนกระสือเองถึงกับเหวอถึงกับหลอนกันเพื่อนลอยไปแบบตุบปัดตุบเป๋วิ่งหนีด้ามเสียมของลุงวิเชียรนี่คือฉากสำคัญที่ลุงวิเชียรจดจำแล้วนำมาเล่าให้ชาวบ้านฟังกันเพื่อนหลังจากเรื่องราวนี้นะถูกเปิดเผยลุงวิเชียรเองแกยังมีการตลบหลังกระสืออีกหนึ่งรอบเพื่อนตรงนั้นเองเป็นการวางกับดักกันเพื่อนแกเอาเป็ดสดมาวางไว้ในฟาร์มของแกจังหวะนั้นเองแกก็นอนแบบชิวๆเหมือนเดิมเพื่อนนอนปั่นกระเจียวรอกระสือให้ไม่ใช่นะครับนอนเล่นอยู่ในฟาร์มของแกกันเพื่อนตัวกระสือก็ลอยมาเหมือนเคยเหมือนเก่ากันเพื่อนแสงวับวาบมาที่ฟาร์มของแกจังหวะที่แกกำลังจะลุกออกจากที่นอนปรากฏว่ากระสือมันรู้ตัวว่าเจอตัวจริงเข้าอีกแล้วมันกลัวโดนไล่ตีมันก็เลยหนีไปกันเพื่อนตรงนั้นเองลุงวิเชียรก็มีการสำรวจไปดูเป็ดสดที่แกวางไว้ปรากฏว่าเครื่องในหายหมดกันเพื่อนมันไวจริงๆสำหรับกระสือตัวนี้กันเพื่อนสำหรับลักษณะของผีกระสือที่ลุงวิเชียรเจอนะเป็นผู้หญิงสูงวัยนะอายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีหน้าตาน่ากลัวหน้าตาน่าเกลียดกันเพื่อนตรงนี้เองมีผมสองสีนะนั่นก็คือสีขาวกับสีดำทำไฮไลท์สีขาวมากันเพื่อนผมส่วนใหญ่บนศีรษะเป็นสีดำแล้วก็มีไฮไลท์สีขาวกันเพื่อนนี่คือลักษณะของผีกระสือที่ลุงวิเชียรเจอมีแค่ไส้กับตับมีแค่ตัวตรงนั้นเองไม่มีขาไม่มีแขนกันเพื่อนนี่คือสิ่งที่ลุงวิเชียรนำมาเล่าให้กับชาวบ้านฟังกันเพื่อนหลังจากเรื่องราวของลุงวิเชียรไล่ตีผีกระสือแพร่สะพัดออกไปในหมู่บ้านปรากฏว่ามีหลายคนเคยเจอกันเพื่อนนอกจากลุงวิเชียรยังมีอีกหลายคนแล้วไม่ใช่แค่ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหลายพื้นที่ในตำบลใกล้เคียงของตำบลที่ลุงวิเชียรอยู่เจอผีกระสือเช่นเดียวกันกันเพื่อนอย่างเช่นนางสาวพันนิกาหรือว่าปางกันเพื่อนเธอเองเป็นชาวตำบลบ้านข่อยตรงนี้เองเธอก็เจอผีกระสือเหมือนกับลุงวิเชียรกันเพื่อนในวันที่สิบเก้ากันยายนปีพศสอง พันห้าร้อยหกสิบหก เธอได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาเพื่อตามสามีที่กำลังไถนาอยู่กันเพื่อน ตอนนั้นเองเป็นช่วงหัวค่ำกันเพื่อนช่วงประมาณ สองสาม ทุ่ม สามีของเธอไถนาอยู่ต้องการทำให้เสร็จต้องการไถให้เสร็จก็เลยยังไม่เลิกงานกันเพื่อน ตรงนี้เองนะปางก็เดินไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพื่อไปหาสามี จังหวะนั้นเองนะเธอเห็นแสงลอยมาเป็นแสงวับวาบกันเพื่อน เธอนึกว่าคนเล่นโดรนกันเพื่อนลอยมาใกล้ๆเธอนะครับ ตรงนั้นเองมีแสงสะท้อนจากน้ำจากทุ่งนาเป็นแสงไฟแดงๆกันเพื่อน เธอมองดูแล้วนึกว่าโดรนแน่ๆยังไงก็เป็นโดรน แต่สุดท้ายท้ายสุดระยะประชันชิดกันเพื่อน ผีกระสือลอยมาหาเธอประมาณ ห้าหก เมตร เธอเห็นเป็นลำไส้เธอเห็นเป็นหน้าผู้หญิงแก่ลักษณะคล้ายๆกับลุงวิเชียรกันเพื่อน ตรงนี้เองทำให้ปางถึงกับสับตีนแตกใส่เกียร์หมากันเลยกันเพื่อน วิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปหาสามี ในจังหวะนั้นเองเธอยังมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยก็เลยคว้าโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้กันเพื่อน เป็นภาพของผีกระสือจริงๆกันเพื่อน ไม่สามารถปฏิเสธได้เนื่องจากว่าลอยอยู่เหนือพื้นดิน ตรงนั้นเองไม่ใช่คนเดินส่องกบส่องเขียดอย่างแน่นอน สูงประมาณ ห้าหก เมตรได้กันเพื่อน นี่แหละคือสิ่งที่ปางเห็นกันเพื่อน หลังจากเธอนำเรื่องราวนี้ไปบอกสามีสามีเองก็บอกว่าไม่ทงไม่ไถมันแล้วกันเพื่อน พาเมียเข้าบ้านอย่างไวเนื่องจากว่ากลัวผีกระสือ ตรงนั้นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดมาปางเองไข้หัวโกนถึง สองสาม วันกันเพื่อน เรียกว่าไข้จับสั่นกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าเห็นผีกระสือ นี่ก็อีกหนึ่งคนที่เห็นผีกระสือกันเพื่อน ไม่เฉพาะน้องมะปางกันเพื่อนยังมีน้องปันปันที่อยู่ต่างหมู่บ้านต่างตำบลตรงนี้เองก็เจอผีกระสือ น้องปันปันเองนะเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเธอเพิ่งคลอดลูกเมื่อต้นเดือนที่แล้วกันเพื่อน เธอเองเป็นชาวบ้านวัดหลวงตำบลท้ายตลาดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ในจังหวะที่เธอกลับมาฟักฟื้นที่บ้านกันเพื่อน หลังจากคลอดลูกได้ประมาณ สาม วันอยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็กลับมาที่บ้าน จังหวะนั้นเองช่วงเวลาประมาณตีสองกันเพื่อน เธอเองลุกขึ้นมาดูลูกมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูก หลังจากนั้นเธอจะเข้าห้องน้ำในจังหวะที่เธอกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำนั้นเองปรากฏว่าเธอเห็นแสงวาบวาบอยู่บริเวณรอบๆบ้านเธอกันเพื่อน ตรงนี้เองมันเป็นหน้าต่างพอดีกันเพื่อน เธอเดินผ่านหน้าต่างก็เลยเปิดผ้าม่านดู สิ่งที่เธอเจอนั่นก็คือกระสือกันเพื่อน ลักษณะเดียวกันกับปลางลักษณะเดียวกันกับลุงวิเชียรกันเพื่อน เป็นผู้หญิงแก่ลอยไปลอยมาอยู่บริเวณบ้านของเธอกันเพื่อน จุดประสงค์ของกระสือตัวนี้นั่นก็คือสิ่งปฏิกูลสิ่งโสโครกที่ออกจากร่างกายของเธอ นั่นก็คือผ้าอนามัยที่เธอใส่แล้วนำไปทิ้งขยะบริเวณหลังบ้านกันเพื่อน กระสือเองลอยลงไปที่กองขยะที่เธอนำสิ่งปฏิกูลไปทิ้งกันเพื่อน หลังจากนั้นมันก็ลอยวนไปวนมาอยู่แถวกองขยะอยู่นานสองนานก่อนที่มันจะลอยหายวับไปกับตากันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่ปันปันเจอกันเพื่อนเธอเองก็เจอกระสือเช่นเดียวกันถึงกับยืนจังก้าไม่กล้าก้าวขาไปห้องน้ำกันเลยทีเดียวรอจนกว่ากระสือลอยไปเธอถึงได้เข้าห้องน้ำเพื่อนเธอเองเก็บงำความลับนี้มาตลอดไม่กล้าไปเล่าให้ใครฟังเนื่องจากว่ากลัวคนไม่เชื่อเธอก็เลยเก็บไว้คนเดียวกันเพื่อนหลังจากลุงวิเชียรออกมาเปิดเผยหลังจากปลางออกมาเปิดเผยเธอก็เลยนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้คนฟังแล้วก็เกณฑ์ลูกเกณฑ์หลานมานอนที่บ้านเธอกันเพื่อนเธอกลัวว่ากระสือจะมากินลูกเธอกันเพื่อนนอกจากปันปันแล้วยังมีอีกหนึ่งคนกันเพื่อนนั่นก็คือยายช่วยจันเทศอายุแปดสิบสองปีกันเพื่อนยายช่วยเองเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลโพตรุอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรียายช่วยเองก็เจอกระสือกันเพื่อนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากมีข่าวแพร่สะพัดว่ามีกระสือออกอาละวาดในจังหวัดลพบุรียายช่วยแกก็เจอกันเพื่อนแกเองนั่งอยู่ในบ้านช่วงเวลาประมาณ สองสาม ทุ่มนะจังหวะนั้นเองลูกหลานแกก็เล่นอยู่เต็มบ้านกันเพื่อนมีวัยรุ่นหลายๆคนมานั่งอยู่แถวบ้านแกปรากฏว่ามีแสงวับวาบลอยมาอีกแล้วกันเพื่อนลอยมาแถวบ้านยายช่วยกันเพื่อนตรงนั้นเองวัยรุ่นถึงกับเปิดอาดลาดกันเพื่อนสับตินแตกแยกเกียร์หมากันเลยทีเดียววิ่งเข้ามาหายายช่วยตะโกนเสียงดังโวยวายว่ากระสือมาแล้วว่ากระสือมาแล้วกันเพื่อนนี่คือสิ่งที่ยายช่วยแกเจอกันเพื่อนลูกหลานแกขวัญหนีดีฟอบางคนวิ่งไปเยี่ยวไปกันเพื่อนบางคนถึงกับขี้แตกเยี่ยวแตกกันเลยเนื่องจากว่ากลัวกระสือไม่เคยเห็นกระสือมาก่อนกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่แค่ สามสี่ คนเท่านั้นที่เจอกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดทั่วๆไปเขาก็เจอบางคนออกไปหากบหาเขียดไปหาเพื่อนหาฝูงยามกลางค่ำกลางคืนเขาก็เจออยู่เป็นประจำแต่เจอแบบไม่จะจะเจอแบบไม่จังๆเจอแค่แสงวับวับแวบแวบเจอแค่แสงวับวับเป็นแสงสีแดงเป็นแสงสีส้มบ้างตรงนี้เองเขาก็ไม่แน่ใจว่าแสงอะไรแต่พอมีเรื่องราวของกระสือเผยแพร่มาชาวบ้านร้านตลาดเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเคยเจอนั่นก็คือกระสือครับเพื่อนเรื่องราวเหล่านี้มันก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลไปในสังคมภายในหมู่บ้านต่างๆของอำเภอท่าวุ้งของอำเภอเมืองจนในที่สุดนะนายอำเภอก็อดรนทนไม่ไหวผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็ทนไม่ได้ที่ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวแบบนี้กันเพื่อนนายอำเภอก็เลยมีการเรียกประชุมว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีกระสือจริงๆหรือเปล่าทำไมชาวบ้านเขาหลอกเขาหลอนเขากลัวกันเหลือเกินกันเพื่อนในจังหวะที่กำลังประชุมกันอยู่นั่นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งนำเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลมาเฉลยกันเพื่อนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเพนพิสูจน์เหล็กไหลกันเพื่อนเธอเองเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลโพตรุอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีกันเพื่อน เธอเองนะได้บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องโกหกพกลมกันเพื่อนไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องกระสืออย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเธอเองไปเจอหน้ากากผีเข้ากันเพื่อนเธอออกกำลังกายตอนเช้ากันเพื่อนช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเธอวิ่งไปเรื่อยๆแล้วไปเจอหน้ากากผีแถวบ้านของลุงวิเชียรกันเพื่อนตรงนี้เองเธอก็เลยมั่นใจว่าที่ลุงวิเชียรเห็นไม่ใช่ผีกระสือแต่เป็นหน้ากากผีของโจรที่นำไปใส่แล้วไปขโมยไก่ของลุงวิเชียรนี่คือเรื่องราวที่ผู้ใหญ่บ้านนำมาเฉลยนำมาเล่าให้ฟังนอกจากนี้ยังมีการนำหน้ากากผีมาให้ดูอีกต่างหากเป็นพยานหลักฐานว่าไม่ใช่เรื่องผีไม่ใช่เรื่องกระสือตรงนี้เองก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลครับเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดหลายๆคนก็เชื่อโดยเฉพาะคนที่เคยเห็นตัวเป็นๆตัวจะๆแบบลุงวิเชียรแบบปางเองหรือแม้แต่ปันปันตรงนั้นเองก็ออกมายืนยันว่าคือผีกระสือกันเพื่อนโดยเฉพาะลุงวิเชียรแกเคยไล่ตีผีกระสือมากับมือแกบอกว่ายังไงก็คือผีกระสือถ้าเป็นคนใส่หน้ากากจะลอยได้ยังไง หกเจ็ด เมตรตรงนั้นเองลอยยังกับโดรนกันเพื่อนมีแสงวับวาบแล้วก็หนีหายวับไปกับตาจะเป็นคนได้ยังไงนี่คือคำยืนยันจากลุงวิเชียรกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเมื่อมันยังพิสูจน์ไม่ได้ชาวบ้านร้านตลาดเขายังไม่สบายใจเขาก็เลยจัดเวรยามตรวจตาผีกระสือกันเพื่อนตอนนี้เองมีเวรยามแทบทุกหมู่บ้านในอำเภอท่าวุ้งในอำเภอเมืองครับเพื่อนเพื่อตรวจสอบว่ามีผีกระสืออารวาสหรือไม่นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านทำได้เนื่องจากว่าสิ่งที่เผชิญอยู่มันเป็นสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นั่นเองครับเพื่อนตรงนี้เองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผีกระสือที่ลพบุรีเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนสุดท้ายนี้นะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม